สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มา
อ่ะไปไหนดี
อีกเรื่องหนึ่งเป็นผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นเขาเรียกว่าเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่น
ค่ะ
ยางิที่พัดผ่านที่เวียดนาม
อืม
เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ
นั่นแหละทำให้เรายังมืดมืดฟ้าฟ้ามัวดินอยู่ตอนเนี้ย
ซึ่ ง มีรายงานระบุนะครับว่าจากความแรงของพายุไต้ฝุ่นยางิเนี่ยก็เป็นระดับซุปเปอร์พายุไต้ฝุ่นครับที่รุนแรงในรอบ 30 ปีของเวียดนามเลยฮะเรียกว่า
คุณเดี๋ยวแป๊บนึงภาพที่เห็นนี่คือพัดจนสะพานหักนะถ้าดิฉันจำได้คือน้ำพัดแล้วก็สะพานหลุดไปเลยอ่ะอันเนี้ย
น้ำใช่ ครับ ก็บอกส่งผลให้เสียความเขาเรียกว่าสร้างความเสียหายกับทางคนเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
เยอะมากนะครับมีผู้เสียชีวิตเนี่ยเกือบจะ100 เขาเรียกว่านับร้อยชีวิตเลยนะฮะ
อืม โห ค่ะ
รวมถึงเขาเรียกว่ายังประชาชนเนี่ยอีกเกือบกว่า 50,000 คนก็ต้องอพยพออกจากเมืองชายฝั่งของเวียดนามเรียกว่าสร้างผลกระทบอย่างร้ายแรงแล้วก็รวมถึงประเทศไทยตอนบนด้วยก็มีฝนตกหนักนะฮะซึ่งก็ถือว่าเรื่องนี้ก็ต้องให้กำลังใจทางเวียดนามด้วยนะครับ
ได้ของเรานี่เชียงรายก็มาอีกแล้วหลายรอบตลาดดังๆตอนนี้ถ้าไปดูในโซเชียลหรือว่าดูในข่าวไทยโพสต์นะคะก็น้ำท่วมอีกแล้วโอ้โหส่งกำลังใจให้เลยเพราะว่าไม่รู้กี่รอบแล้วอ่ะแล้วก็ไม่รู้จะมีพายุจรอย่างนี้ที่เข้ามาอีกหรือเปล่าค่ะ
ครับ ครับ เหนื่อยเลย ครับ